เพิ่นให้ห่อค่ะห่อเอง ตกให้แน่นว่าซั่นพี่น้อง
ฝั่งนี้เราทำไงเกี่ยวสวนกัน
มัดเอาว่าซั่นอย่าไปว่าให้หมอ หมอบ่มัดให้ มัดเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
ถ้าอยากให้มันแหลมมัน
มันขาดถุงมือพี่น้องจ้ะ วันนี้อบรมผู้สูงอายุนะ ตกให้แน่นนะคะตกให้แน่นสมุนไพรอบรมผู้สูงอายุค่ะมื้อนี้ ได้ยากำปะได้ยาประกบกันได้สมุนไพรไปประกบด้วยค่ะ
พอเขารู้ปุ๊บมันสิแหลม เขากับว่า
แล้วลูกประคบ อย่าดึงแน่น กันได้
ถ้าสมมติว่าเก็บคอมันไม่ดีเวลาคอมันค่อย
ผู้ละถ้วยค่ะพี่น้องจ้า กันนั้นก็ไป
ได้ไหม
ตกให้แน่นว่าซั่นพี่น้อง
ฝั่งนี้เราทำไงเกี่ยวสวนกัน ดึงส่วนขา
ผู้สูงอายุนะคะ
ดึงส่วนขาที่นี่สิแล้วก็เฮ็ดให้มันเอาให้เห็น
ยายไพ่ก็ได้มาเข้าอบรมผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ
หลังจากนั้นเวลาที่เราจะพับ
ยายไพ่ก็สิ
พับครึ่งลงมาก่อน
สมุนไพร
แบบนี้นะ
แม่
จากนั้นได้
บ่
กลมแน่นๆเวลาที่เรามัดให้เราลูดแบบนี้ค่ะลูดเอาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะลูดดึงให้มันแน่น อย่างเงี้ย แล้วก็หาส่วนเชือกที่มันดึงส่วนขา
ผู้สูงอายุนะคะ
ดึงส่วนขาที่นี่สิแล้วก็เฮ็ดให้มันกลม
ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ
ไม่ทำแบนๆนะ ทำเป็นตู้ๆแบบนี้ไม่
แบนๆค่ะคุณหมอ
หมอไหนบอกเป็นอุ๊ย
อุ้ย
ไม่ให้ทำแบนๆนะคะทำแล้วให้ต้องเป็นแบบนี้ ว่าต้องตีดึงส่วนขา
ผู้สูงอายุนะคะ
ดึงส่วนขาที่นี่สิแล้วก็เฮ็ดให้มันกลม
ตกให้แน่นนะคะตกให้แน่นสมุนไพรอบรมผู้สูงอายุค่ะมื้อนี้ ได้ยากำปั่นได้
ถ้าสมมติว่าเก็บคอมันไม่ดีเวลาคอมันค่อย
ผู้ละถ้วยค่ะพี่น้องจ้า กันนั้นก็ไป
ได้ไหม ถ้าลูกประคบข้าวบนเนี่ยมันสิอ่อนอะไร
เพิ่นว่าเฮ็ดแน่นเด้อพี่น้องอย่าไผสิเฮ็ด
อย่างนี้นะคะ
มัดเอาว่าซั่นอย่าไปว่าให้หมอ หมอบ่มัดให้ มัดเอาว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นให้ตกให้แน่นๆนะคะ
ไหน เข้ากันค่ะ
มันไม่ได้มันอุยุเหมือนตัวเอง
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิ มันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอาทีนี้มัดเอา
เธอก็อย่าอุยุดิ
กลมแน่นๆเวลาที่เรามัดให้เราลูดแบบนี้ค่ะลูดเอาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะลูดดึงให้มันแน่น อย่างเงี้ย แล้วก็หาส่วนเชือกที่มัน
ข่อยว่าแม่นข่อยเตรียมไว้แล้วเด้ ตบให้แน่นว่าซั่นพี่น้อง
ฝั่งนี้เราทำไงเกี่ยวสวนกัน
สมุนไพรห่อ นะคะพี่น้อง มี เพิ่นให้ห่อค่ะห่อเอง ตบให้แน่นนะคะตบให้แน่นสมุนไพรอบรมผู้สูงอายุค่ะมื้อนี้ ได้ยากลับบ้าน
ก็ตีแบบนั้นค่ะ การตีเราไม่ตีแบบนั้น ไม่ให้เราทำอย่างนี้เนาะถ้าสมมติ
คุณหมอสอน
ว่าเรากลัวมันไม่แน่นนะคะ ให้เรารวบที่คอมันแล้วดึง
มื้อนี้ยายไพมาอบรม ผู้สูงอายุเนาะ ลามาเพิ่นมาอบรมแบบ
สามเหลี่ยม จับลงมาให้มันตรงกับสามเหลี่ยม
สมุนไพร ลูกประคบนะคะทุกคน เพิ่นให้ตบให้แน่นๆนะคะทุกคน
ไหน
สมุนไพรห่อ นะคะพี่น้อง มี เพิ่นให้ห่อค่ะห่อเอง มันค่ะถุงมือพี่น้องจ้ะ วันนี้อบรมผู้สูงอายุนะคะเอากลับบ้านอีกนะคะทุกคน
ล็อกข้อ
ยายไพสิห่อเป็นบ่ พี่น้อง
ล็อกข้อล็อกข้อไปแล้ว
ยายไพสิ มันค่ะถุงมือพี่น้องจ้ะ วันนี้อบรมผู้สูงอายุนะกันได้
ถ้าสมมติว่าเก็บคอมันไม่ดีลั่นคอมันไหว
ผู้ละถ้วยค่ะพี่น้องจ้ะ ตอนนั้นก็ไปประกบ
ได้ไหม เอาให้เน้นให้เน้นตรงข้างบน
ยายไพก็ได้มาเข้าอบรมผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ
หลังจากนั้นเวลาที่เราจะพับ
ยายไพก็สิห่อ
คู่ลงมาก่อน
สมุนไพร นี่
เข้ากันค่ะ
มันไม่ได้มันอุยุเหมือนตัวเอง
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิ มันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอาทีนี้มัดเอา
เธอก็อย่าอุยุดิ
สมุนไพรห่อ นะคะพี่น้อง มี เพิ่นให้ห่อค่ะห่อเอง ตบให้แน่นว่าซั่นพี่น้อง
ฝั่งนี้เราทำไงเกี่ยวสวนกัน
นะคะ
ไม่ทำแบนๆนะทำเป็นตู้ๆแบบนี้ไม่
แบนๆมาสั่นคุณหมอ
หมอไหนบอกเป็นอุ๊ย
อุ้ย
ไม่ให้ทำแบนๆนะคะทำแล้วให้ต้องเป็นแบบนี้ เพราะตะกี้ดึงส่วนพา
ผู้สูงอายุนะคะวันนี้
ดึงส่วนพาที่นี่สิแล้วก็เทใส่มันกลม
ข่อยว่าแม่นข่อยเตรียมไว้เลย ข่อยว่าแม่นข่อยเตรียมไว้เลย
กลมแน่นๆเวลาที่เรามัดให้เราลูดแบบนี้ค่ะลูดเอาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะลูดดึงให้มันแน่น อย่างเงี้ย แล้วก็หาส่วนเชือกที่มัน ถ้าลูกประคองข้างบนเนี่ยมันสีอ่อนอะไร
เพิ่นว่าให้แหนนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไผสิเฮ็ด
เอาให้เน้น
ยายไผก็ได้มาเข้าอบรมผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ
ตัวข้างบน หลังจากนั้นเวลาที่เราจะมัด
ยายไผก็สิห่อ
พับที่ลงมาก่อน
สมุนไพร แม่
หลังจากนั้น
เพิ่นให้ตบให้แน่นๆนะคะ
ไหน ได้นี้เนาะได้นี้เนาะ เข้ากัน
มันไม่ได้มันอุยุเหมือนตัวเอง
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิมันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอามัดเอา
ก็อย่าอุยุดิ
ดึงส่วนพา
ผู้สูงอายุนะคะวันนี้ลูกประกบ
ดึงส่วนพาที่นี่สิแล้วก็เทใส่มันกลม
มันค่ะหัวมือพี่น้องจ้ะ วันนี้อบรมผู้สูงอายุนะ มัดเอาไว้ <laughs> ยายไผว่าหมอ หมอบ่มัดให้ มัดเอาไว้ซั่นเพิ่นว่า ยาก็คือสมุนไพรนะคะหอมกระบูนพี่น้องจ้า
เลือกไปแล้วเข้ากัน
มันไม่ได้มันอุยุเหมือนตัวเอง
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิมันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอามัดเอา
ก็อย่าอุยุดิ
เข้ากัน
มันไม่ได้มันอุยุ
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิมันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอามัดเอา
ก็อย่าอุยุดิ
เข้ากัน
มันไม่ได้มันอุยุ
แม่อย่าไปบังกล้องเพลิน
เธอก็อย่าทำอุยุสิมันเหมือนอุยุเหมือนตัวเอง
มัดเอามัดเอา
ก็อย่าอุยุดิ
สมุนไพรห่อ นะคะพี่น้อง มี เพิ่นให้ห่อค่ะห่อเอง ข่อยว่าแม่นข่อยเตรียมไว้เลย
ถ้าสมมติว่าเก็บคอมันไม่ดีลั่นคอมันค่อย
ผู้ละส่วนค่ะพี่น้องจ้า แต่นั้นก็ไป
ได้ไหมกลมแน่นๆเวลาที่เรามัดให้เราลูดแบบนี้ค่ะลูดเอาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะลูดดึงให้มันแน่น อย่างเงี้ย แล้วก็หาส่วนเชือกที่มัน
ตกให้แน่นว่าซั่นพี่น้อง
ฝั่งนี้เราทำไงเกี่ยวสวนกันเกี่ยวสวนกัน
ไทยค่ะ มี เป็นให้ห่อค่ะห่อเอง บ่ ไทยค่ะ มี เป็นให้ห่อค่ะห่อเอง ข่อยว่ามันข่อยเตรียมไว้แล้วเด้ ยาก็คือสมุนไพรนะคะ ของกระบูนพี่น้องจ้า
ถ้าลูกประคบข้าวบนเน็ตมันสิอ่อนอะไร
เพิ่นว่าให้แหนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไผสิเฮ็ดให้หาได้ยาประ